ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาใช้งานโปรแกรม PSU Designer นะครับ เพื่อทำการออกแบบภาคจ่ายไฟเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้สามารถออกแบบภาคจ่ายไฟของตัวแอมป์หลอดได้ด้วยนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเลยนะครับ เราพิมพ์คำว่า PSU Designer นะครับ PSU Designer เนี่ยก็จะมี ลิงก์ต่างๆโผล่ขึ้นมานะครับเมื่อเราทำการกดค้นหานะ เราทำการเลือกตัวนี้ครับนี่ PSU Designer 2 2.2 ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ให้ทำการคลิกเข้าไป ก็มาเจอหน้าต่างตัวนี้นะครับ เราก็กดที่ดาวน์โหลดนี่ครับ สีฟ้าๆนะ พอเรากดดาวน์โหลดเรารอสักครู่นะครับ ปึ๊บแถบนี้วิ่ง ก็จะมีตัวไฟล์ exe ดาวน์โหลดมาให้ที่นี่นะครับเนี่ย มุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายล่างดับเบิลคลิกเลยครับ ทำการติดตั้งครับเพื่อนๆ accept นะครับ แล้วก็ install automatical เอาอันนี้ผมเปิดดู เขามันถามว่าจะ launch โปรแกรมเลยไหม แล้วก็ finish แล้วก็ launch โปรแกรมเลยนะครับ ทีนี้ในหน้าต่างของตัว PSU เนี่ยครับ มันก็จะมีค่า default มาให้เป็นโปรแกรม ใช้ไดโอด bridge นะครับ 1N4007 นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เก่งการใช้งานโปรแกรมนี้นะครับ แต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งเขาแนะนำมานะครับ ก็เลยมาลองศึกษาดูแล้วก็มาติดตั้งแล้วก็มาลองจำลอง simulate ให้เพื่อนๆดูเป็นเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดเอาแล้วกันนะครับ โอเค เรามาลอง ภาคจ่ายไฟ กันเลยดีกว่าเนาะมาลองภาคจ่ายไฟกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลง ตัวนี้จะเป็นไดโอด bridge นะครับ ตัวนี้ก็จะมี C อยู่ 1 ตัว แล้วก็ R ตัวนี้จะเป็น R load นะครับ เราใส่ไว้เพื่อเป็นให้เป็นโหลดอ้างอิงเฉยๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะทำการปรับเปลี่ยนเนี่ย ให้ทำการดับเบิลคลิกไปที่อุปกรณ์นั้นๆนะครับนี่ คลิกซ้าย 2 ครั้งดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเปลี่ยนค่านะครับ อย่างตัวนี้ผมจะทำการเปลี่ยน ตัว แรงดันของหม้อแปลงเนาะ ผมลองใช้ไฟ 300 โวลต์นะครับ กระแส 0.5 แอมป์นะ ไดโอดใช้ 1N4007 นะครับ แล้วก็ C ตัวแรก จากนั้น ก็ insert เราจะเพิ่มโชคเข้ามา 1 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น C ตัวแรกนะ โชค 1 ตัว ภาคต่อไปเราก็คลิกขวาครับ แล้วก็ insert RC เข้ามาครับ เอากี่ stage เอาสัก 2 stage เนาะ ประมาณนี้ สักครู่นะครับ <laughs> จอดับครับเพื่อน มาละ ขออภัยครับ พอดีจอมัน standby นะครับ มาแล้วครับ ก็จะได้ เป็นภาคจ่ายไฟ ขึ้นมาลักษณะนี้ เราก็มาทำการเปลี่ยนค่ากันครับเพื่อน L เราจะใช้กี่เฮนรี่ครับ โชคอ่ะ 4 แล้วกันเนาะ 4 เฮนรี่ C ตัวแรกนะครับ ใช้น้อยๆหน่อยแล้วกันนะครับ ให้เรา double click ที่ค่าของอุปกรณ์นะครับ C ตัวแรกเอาสัก 10U แล้วกัน 10U ก็คือ 10 ไมโครนะครับ C ตัวที่ 2 ใช้สัก 220 มาโอเค C ตัวที่ 3 ใช้ 120 ไมโครฟารัด ภาคจ่ายไฟแอมป์หลอดใช้ค่าตัว C ไม่เยอะนะครับ ตัวต้านทาน เอาสัก100 โอห์มได้ไหม ไม่ต้องเยอะ ยังไม่ต้องเยอะนะครับ ตัวนี้ก็สัก 150 โอห์ม โอเคครับ เราก็ลองทำการ simulate ดูนะครับ ปึ๊บ เมื่อเราทำการ simulate ดูแล้วเนี่ย แรงดันที่นี่นะครับเพื่อนๆ แรงดันที่ R3 เนี่ย เราก็มาดูที่นี่ครับ VR3 ปึ๊บ คลิกไปหนึ่งที ก็จะมีกราฟมาให้นะครับ กราฟมาให้ อันนี้สามารถเปลี่ยนเป็น millisec ได้ ทีนี้ VR3 นะครับ เราอยากรู้ว่า VR3 เราอยากรู้ว่าแรงดันที่เราจะเอาไปใช้งานไฟ B บวกเนี่ย มันฮัมหรือเปล่านะครับ เราก็มาดูที่ค่า ripple เนี่ยครับ ค่า diff ของมันนะครับ คือถ้าเพื่อนๆมองก็คือยอดขึ้นของมันเนี่ย ก็จะมียิบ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 อยู่ 1.4 โวลต์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ลำโพงไวๆเนี่ย วงจรนี้ก็ยังฮัมอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนค่าพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะลดลงนะครับ เราลดลงก็ได้ครับ ลดลงเหลือสัก 50 ไมโครฟารัด โอเคครับ ทีนี้ จะเห็นว่า ripple มันน้อยลงแล้วครับ เป็น 86 มิลลิแอม 86 มิลลิแอมครับ คือนิดเดียวนะครับ ค่า diff ของมันแทบจะเป็นเส้นตรงแล้วครับตอนนี้ ค่า min กับค่า max นะครับ แทบจะเป็นเส้นตรง จะเป็น linear ภาคจ่ายไฟแล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีเสียงฮัมนะครับ วิธีการดูผมก็จะดูประมาณนี้นะครับ ส่วนกระแสเนี่ย เพื่อนๆก็จะดูที่นี่นะครับ ว่า มันตกค่อม IR3 มันตกค่อมเท่าไหร่ ก็เราใช้โหลด 5K ครับ มันตกค่อมอยู่ที่ 73 มิลลิแอมนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น Current Tab ดู อ๋อ นี่คือกระแสที่เราเอาไปใช้งาน I T1 IR อันนี้ลองเล่นดูนะครับเพื่อนๆใช้ไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะไป VR3 นะ ที่ผมจะดูคือดูที่ VR3 นะครับ โอเค ก็ไม่น่าจะฮัมนะครับสำหรับวงจรนี้นะ ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนให้เป็น หลอด 5U4 นะครับ แล้วก็ทำการ double click ที่นี่ครับให้มันเหลืองๆเนี่ย ฝั่งซ้ายเป็น solid state นะ ก็คือใช้ไดโอดนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยใช้หลอดนะครับ เราจะใช้หลอด full wave rectify นะครับ ปึ๊บ ดับเบิลคลิกไปที่นี่ครับ เปลี่ยนเบอร์หลอดครับ เอาเป็นหลอด 5U4 แล้วกันนะครับ โปรแกรมเด้งออกไปแล้วครับ <laughs> สักครู่นะครับ หายไปเลย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ Full wave 5U4 insert LC เข้าไปก่อน ปึ๊บ คลิกขวา insert RC เข้าไป 2 state insert RC เข้าไป คลิกขวานะครับเพื่อนๆโหลดเอาสัก 1K 5U4 เดี๋ยวเราจะใช้ไฟสัก 300 โวลต์นะครับ โอเค ผมใช้ไม่เก่งนะครับ บอกก่อนนะ ใช้ไม่เก่งนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาลองใช้งานแล้วเนี่ย ถ้าใช้เป็นแล้วก็ทำคลิปมาสอนผมด้วยนะครับ C ตัวแรก 10 ไมโครพอครับ ตามสเปคหลอด 5U4 เนี่ย C ตัวแรกต้องไม่เกิน 40 ไมโครฟารัดนะครับ C ตัวที่ 2 เอาสัก 120 แล้วกันเนาะ C ตัวที่ 3 เอาเท่าเดิม C ตัวที่ 4 ก็เอาสัก 330 แล้วกัน อันนี้ไม่ได้คำนวณอะไรนะครับ ใส่ไป สุ่มใส่ไปนะครับเพื่อน R ตัวแรก 100 โอห์ม R ตัวที่ 2 120 โอห์ม มันลองมารันดูครับว่ามันจะเป็นยังไง BR3 โอเคเลยนะครับสำหรับวงจรนี้นะ ริบเบิ้ลน้อยนะครับ 1 โวลต์กว่าๆนะครับ มี 1 โวลต์กว่าๆนะครับ 1 โวลต์นิดๆนะครับ กระแส เราใส่ไป 0.5 แอมป์ 500 มิลลิแอมป์เนาะ มันมาตกค่อมที่ C4 นะครับ ลองดู VCC ครับ ตรงนี้ที่เราจะเอาไปใช้งานนะ สมมติว่าถ้าเราไม่คิดโหลดนะ VCC นะครับ 241 นะครับ ถ้าเราไม่ใส่โหลดเนี่ย โปรแกรมมันจะไม่ให้ simulate นะครับต้องใส่โหลดนะ VCC กับ ICC กระแสที่ใช้งานของภาคจ่ายไฟเนี่ย 2.4 มิลลิแอมป์นะครับ 2.4 มิลลิแอมป์นะครับ ที่นี่ ฉะนั้นเวลาเราสั่งพันหม้อแปลงเนี่ยเราก็เผื่อไว้หน่อยๆนะครับ 2.4 บวกไปอีกพวก bias ต่างๆ ก็รวมๆแล้วไม่เกิน 50 มิลลิแอมป์นะ ผมว่าถ้าใช้หลอด 5U4 นะ ถ้าเป็นปีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น พวกแอมป์หลอด SE EL34 Single End พวกเนี้ยก็อยู่ราวๆ 250 มิลลิแอมป์นะครับ ในวงจรนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ลองดูครับเพื่อนๆ วงจรภาคจ่ายไฟแอมป์หลอดผมเนี่ยไม่เคยเหมือนกันสักครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ดูใน คลิปเก่าๆผมเนี่ย มันก็จะมีแตกต่างกันไปนะ เพราะว่า มันไม่มีกฎตายตัวนะครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ อยู่ที่ความเหมาะสมแล้วก็อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเท่านี้นะครับ อาจจะใช้ไม่ค่อยเก่งนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆลองไปหัดใช้ดูแล้วกันนะครับ มันใช้ไม่ยากใช้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นแล้วเนี่ยก็มาสอนผมหน่อยนะครับ อันนี้ผมพูดจริงนะครับ <laughs> ผมไม่เก่งแต่ว่าผมจะมาแนะนำเฉยๆนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคครับเพื่อนๆก็ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการใช้โปรแกรม PSU Designer ในการออกแบบภาคจ่ายไฟนะครับแอมป์หลอดหรือว่าเครื่องเสียงต่างๆ ใช้ได้หมดนะครับ ก็เอาไปลองกันดูนะครับ ถ้าชอบ ก็กด Subscribe กดถูกใจนะครับ ให้channel ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ